รหัสโปเกมอนอยู่ไหน รหัสสุดเทพ หรือเปล่า ไม่รู้ กำลังคิดอยู่ว่า เอาไงกับมันดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วเจอกันใหม่ โจทาโร่ ไม่ได้เชื่อมมันทีด้วย นะครับ ไม่ได้จะเลิกเล่นนะ คือกะจะแบบ โหลดมาเล่นใหม่นะครับ แล้วก็เล่นใหม่หมดเลย ถึงมันจะใช้เวลาฟื้นตัวนาน แต่ ไอตัวแรกที่ผมเลือกคือตัวอะไร มันคือตัว อันนั้นใช่ไหม เรียกว่าอะไร ตัวของ เรียกว่าอะไรลิซาดอนเออ ตัวแรกที่ผมเลือกในเมื่อก่อนคือผมเลือกลิซาดอนนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแจกฟรี แต่ผมได้มารู้ว่าถ้าเรามีตัวซ้ำแล้วมันแจกฟรี เราก็จะได้ตังค์ แถมได้ตังค์เยอะด้วย ผมก็เลยนะครับ คิดว่า ผมจะลบเกมโหลดใหม่นะครับ อืม เกมมอนอยู่ใน ห้าวี ห้า เจอกันตอนโหลดเสร็จครับ โหลดเสร็จแล้ว เข้าเกม เข้าเกมเลย เข้าเกมแป๊บ ระหว่างที่รอเข้าหน้าโหลดเกมเรามาคุยกันดีกว่า รหัสเก่านะครับ คือรหัสเก่าเนี่ยเป็นรหัสที่ เล่นเป็นเดือนนะครับ แต่ผมก็ต้องปล่อยนะ เพราะว่า ผมได้ทำผิดพลาดในรหัสเก่านะครับ ผิดพลาดยังไง ผมเลือกลิซาดอนนะ มันเป็นอะไรที่ผิดพลาดมาก เพราะว่าลิซาดอนตอนแรกมันเหมือนเก่งนะทุกคนลิซาดอนตัวมันอะ แต่พอดูไปนานๆ แม่งไม่เก่ง พออยู่แรงสูงๆ มันก็มีพวก ระดับม่วงตัวที่ดีกว่านะครับ เยอะเลย เช่น เช่นลูคาริโอนะครับ ซึ่งผมก็เลยกะจะเออรี เพราะว่าตัวที่เหลือนะครับ มันก็ไม่ใช่ตัวที่หายาก ตัวที่ไม่ได้แพงมาก ยกเว้นนิมเฟีย นิมเฟียแม่งแพงจริง แต่นิมเฟียตอนนี้มันตก meta แล้วเว้ย เพราะว่าล่าสุดมันโดนปรับมา ปรับอย่างเงี้ยไม่ให้เล่นเถอะ นะครับ ปรับ ปรับได้แบบไก่มาก นิมเฟียกลายเป็นไก่แล้วนะครับ ผมก็เลยเออ ไม่มีอะไรจะเสียละ บ๊ายบาย ไอดีเก่านะครับ ตอนนี้ก็กำลังต้อนรับ ไอ ดี ใหม่นะ ซึ่ง แผนของผมนะครับผมมีแผนอยู่แล้ว เมื่อก่อนผมเลือกลิซาดอนใช่ไหม เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเลือกปิกาจูนะครับ คือพอเลือกปิกาจูปุ๊บ แล้วมันก็จะมีปิกาจูฟรีนะครับ ให้รับอีก พอเรารับปิกาจูฟรีไปอีกรอบ เราจะได้ปิกาจูสองตัวนะครับ ไอตัวแรกอ่ะ เราจะได้ใช้ ส่วนไอตัวที่สองอ่ะ มันจะเปลี่ยนเป็นเงิน แปดพัน บาท พอเปลี่ยนเป็นเงิน แปดพัน บาทปุ๊บ ผมจะยังไม่ใช้นะครับ แล้วผมก็จะไปฝึกนะครับ ที่มันได้เงิน แปดร้อย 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 สี่รอบนะครับ สี่หรือห้ารอบนี่แหละ แล้วเราจะได้ประมาณหมื่นกว่าๆพอดี พอเราได้หมื่นกว่าๆปุ๊บ เราก็จะ เลือกตัวนะครับ ที่ราคาหมื่นกว่าๆ ตัวที่ผมจะเลือกอ่ะ ผมคิดไว้ในหัวสามตัวนะครับ หนึ่ง ลูคาริโอ สอง แอปโซ สาม เกงก้า นะครับ สามตัวนี้เลย ที่ผมกะจะเลือก ก็ใครยึดติดกับ ไอ ดี เก่าก็บ๊ายบาย ไอ ดี เก่านะครับ เพราะว่าน่าจะสมัคร ไอ ดี ใหม่นะ บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าตอนที่ผมแบบ ทำ ไอ ดี นี้ ปั้น ไอ ดี นี้จนสุดขั้ว นะครับ เจอกันครับ